ด้วย adjective ถ้า adjective นั้นนำหน้าด้วยเสียงสระนะคะ เราก็ใช้ an ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำนาม หรืออีกโครงสร้างหนึ่งก็คือใช้คำว่า how ค่ะ ตามด้วย adjective แล้วก็ตามด้วย article a an แล้วตามด้วยคำนามค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ What a smart guy he is แปลว่าเขาช่างเป็นคนฉลาดอะไรเช่นนี้นะคะ เราจะใช้ a an ในโครงสร้างประโยคอุทานดังนี้เป็นต้นค่ะ ข้อ 6 ค่ะ เราใช้ a และ an นำหน้าคำนามที่เป็น complement ค่ะ complement ก็คือส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ ส่วนเติมเต็มหรือ complement เนี่ยมักจะตามหลัง verb to be ค่ะ เราใช้ a หรือ an เมื่อเราไม่ต้องการชี้เฉพาะนะคะ รวมทั้งคำนามที่บอกอาชีพ เชื้อชาติ ศาสนาด้วยนะคะ เช่น He is a policeman. A policeman เป็น complement นะคะ ตามหลัง verb to be is นะคะ แล้วก็เป็นคำนามที่บอกอาชีพนะคะ เราก็ใช้ article a หรือ an นำนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Mary is a Buddhist. Mary เป็นชาวพุทธนะคะ เราก็ใช้ a เนี่ยนะคะนำหน้าคำนามที่เป็นชื่อบอกศาสนาค่ะ วิธีที่ 7 นะคะ เราใช้ a กับ an นำหน้าคำนามเอกพจน์ เมื่อหมายถึงตัวแทนของสิ่งทั้งหมดค่ะ เช่น a cow has horns เราใช้ a cow นะคะ แทนวัวทุกตัวเลยค่ะ วัวทุกตัวมีเขานะคะ แต่เราใช้ a cow เพียงแค่หนึ่งเนี่ยแทนจำนวนทั้งหมดคือแทนวัวทุกตัวเลย เพราะว่าวัวทุกตัวก็มีเขานะคะ วิธีที่ 8 ค่ะ เราใช้ a กับ an เสมอเลยนะคะ ในวลีต่อไปนี้นะคะ It's a pity that. To keep a secret แปลว่า เป็นการเก็บความลับนะคะ As a rule เป็นกฎ To be in a good temper แปลว่าอยู่ในอารมณ์ที่ดีนะคะ To be in a bad temper อยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดีหรืออารมณ์เสียนั่นเองค่ะ To tell a lie พูดโกหกนะคะ To have a good time มีเวลาที่ดี เวลาที่มีความสุขนะคะ สุดท้ายค่ะ เราใช้ a และ an นำหน้าคำว่า hundred dozen thousand เป็นต้นค่ะ เช่น I want a dozen eggs to make a cake แปลว่าฉันต้องการไข่หนึ่งโหล ที่จะทำเค้กนะคะ ข้อสังเกตนะคะ a dozen เนี่ยจะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์ค่ะ เพราะว่า a dozen แปลว่า 1 โหล แต่ว่า 1 โหลเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยของทั้งหมด 12 ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่ definite article กันบ้างนะคะ definite article มีอยู่ตัวเดียวนะคะ คือคำว่า the นะคะ วิธีอ่านออกเสียงนะคะ เมื่อ the เนี่ยนำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ ให้อ่านออกเสียงว่า the นะคะ แต่เมื่อ the นั้นไปนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ก็ให้อ่านว่า the ปกตินะคะ วิธีใช้ the มีดังนี้ค่ะ วิธีที่ 1 คือ เราสามารถใช้ the นำหน้าคำนามได้ทั้งคำนามเอกพจน์พหูพจน์ หรือแม้แต่คำนามนับไม่ได้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราจะสื่อความหมายว่าชี้เฉพาะเจาะจงถึงสิ่งนั้นๆ โดยมากก็มักจะมีส่วนขยายในประโยคค่ะ เช่น The water in this glass is very clear. น้ำในแก้วนี้ใสมากนะคะ เราใช้ the นำหน้า water ที่เป็นคำนามนับไม่ได้ เพราะเราต้องการจะเจาะจงว่าเป็นน้ำที่อยู่ในแก้วนี้เท่านั้นนะคะ อีกตัวอย่างค่ะ The children who are playing are the Smiths แปลว่าเด็กๆที่กำลังเล่นอยู่นั้นเนี่ย เป็นลูกของนายและนางสมิธนะคะ ซึ่งเราใช้ the นำหน้าคำนามนับได้พหูพจน์ children เนี่ย เพราะว่ามีการชี้เฉพาะเจาะจงว่าเด็กๆที่กำลังเล่นอยู่เท่านั้นนะคะ ข้อ 2 ค่ะ เราใช้ article the เมื่อเราได้กล่าวถึงคำนามนั้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ พอเรากล่าวถึงคำนามนั้นอีกเป็นครั้งที่ 2 เราก็ใช้ article the ได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น There is a coffee shop in the corner. Did you see the shop when you came by? แปลว่ามี coffee shop อยู่ตรงมุมถนนนะคะ คุณเห็น coffee shop นั้นหรือเปล่าตอนที่คุณเดินผ่านมา เราพูดถึง coffee shop ครั้งแรกในประโยคแรกเราใช้ a นำหน้านะคะ แต่พอประโยคที่2เนี่ยเราพูดถึง coffee shop นั้นมาแล้ว เราก็รู้แล้วว่าเป็น coffee shop อันไหนนะคะ เราก็เลยใช้ the ค่ะ เพราะเรากล่าวถึง coffee shop นั้นมาแล้วนะคะข้อ 3 นะคะ เราใช้ article the เนี่ย เมื่อต้องการสื่อความหมายของสิ่งที่เป็นที่เข้าใจกันดีระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ ก็หมายถึงผู้พูดและผู้ฟังนั้นเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงกันว่ากำลังพูดถึงสิ่งไหนอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น Put this bag in the back of the car. เราใช้ the ตัวแรกนะคะ เพื่อที่จะเจาะจงว่าให้เอากระเป๋าเนี่ยวางไว้ที่ด้านหลังเจาะจงเลยนะคะ ว่าเป็นด้านหลังของรถ ทีนี้ the ในตำแหน่งที่2เนี่ยใช้สื่อความหมายที่ผู้พูดและผู้ฟังเนี่ยรู้กันดีว่าเป็นรถคันไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ว่า put this bag in the back of the car ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เราใช้ the นำหน้าชื่อเฉพาะของสิ่งเหล่านี้นะคะ เราใช้ the นำหน้าชื่อมหาสมุทร ชื่อทะเล ชื่อแม่น้ำ คลอง ทะเลทราย พิพิธภัณฑ์ ห้องสมุด โรงแรม โรงละคร คัมภีร์สำคัญ ชื่อเรือ หนังสือพิมพ์ ทิศ คาบสมุทร และอ่าวเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างเช่น The Titanic was sunk in the dark cold night แปลว่า เรือไททานิกได้จมลงในค่ำคืนที่มืดและหนาวเย็นนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ The เจ้า